สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าไก่จะมาแบ่งปัน เรื่องการปลูกเคลให้ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ นี่เป็นพืชผักสวนครัวของป้าไก่นะคะ ไม่ได้มีฟาร์มไม่ได้ปลูกขายอะไรป้าไก่ซื้อมาเบี้ยพันธุ์มาปลูกค่ะ ตอนนี้งามมากป้าไก่ลองทดลองปลูก ปลูกผักอินทรีย์ไว้ให้หลานกินนะคะ นี่นี่ไดโนเคลไดซิ่งบูโอ้โหนางต้นใหญ่มากค่ะต้นนี้ ต้นใหญ่ งามมากๆเลยอ่ะ จากที่การทดลองก็ดูตามใน YouTube อะค่ะ ที่ว่า ทำปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรสารพัดทำเลยตามตามเขา นี่เป็นกวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งแบบกินใบนะคะป้าไก่ก็จะกินใบข้างล่างมัน ขึ้นมาเหมือนกัน อันนี้ก็ไดโนเคลก็อ้วนใหญ่มาก เออมันไม่รู้เลยเนาะว่าเวลาเราปลูกผักที่มันเป็นอินทรีย์อ่ะมันก็งามได้นะ สารพัดทำตามดูที่เขาทำกันใน YouTube อ่ะ ป้าไก่ก็ทดลองทำบ้าง นี่เคลนี่อายุเป็นจะเป็นปีแล้วค่ะ กินมาเรื่อยๆ ปลูกให้หลานกินค่ะ มีหลานเล็กๆสองคน ก็เลยทดลองปลูก อันนี้จะเป็นเบี้ยคะน้าเพาะไว้ เยอะแยะมากมายไม่มีที่จะปลูกหรอก แต่ก็ชอบ นี่เคลค่ะ เราไปซื้อเบี้ยเคลนี่มาจาก จิตรภาการ์เด้นนะคะโอ้ยสวยจัดจริงๆเลยค่ะ นี่นี่ก็ไดโนเคลใบหยิก ต้นนี้งามมากเลยและเจนบูงามสุดๆกว่าใครหมดในนี้เลยเป็นนางเอกเลยอ่ะ พวกนี้ก็จะเป็นปูเล่ ปูเล่ก็จะเป็นใบใหญ่ๆ นี่มะเขือเทศ อันนี้เป็นมะเขือเทศสีดาค่ะ ตอนนี้ เขาออกดอกแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกหรือเปล่า ก็จะมีผักสวนครัวหลายๆอย่าง อันนี้จะเป็นต้นหอมที่ที่ป้าไก่ ปลูกด้วยหัวของมันนะคะ อันนี้จะเป็น เอ่อ อะไรนะ นึกนึกชื่อไม่ออกนะสะระแหน่ นี่ก็จะเป็น ต้นหอมที่เราซื้อมากินแล้วเราก็เอารากไว้ปักชำ ผักชี ใบแมงลัก เยอะแยะมากมายเลยดู นี่คะน้าเบี้ยคะน้ากำลังสวยเลยกำลังแยกได้เลย แต่ไม่มีที่ป้าไก่ไม่มีที่ ตรงนี้ที่ปลูกไว้เนี่ย มันเป็นที่จอดรถ พอกลางคืนหรือว่าเราจะเอารถออกเราต้องเอาเอาผักนี้ขึ้นขึ้นชั้นโน้นนะคะ ต้องเอาผักขึ้นชั้น กลางคืน แล้วข้างบนนี่นะคะ ไม่เสียที่ดินเลยนะคะ มีที่ดินข้างบ้านอยู่นิดเดียวเนี่ย ข้างบนนี้จะเป็น มันเบอรี่ มันเบอรี่พันเอ เชียงใหม่หกสิบนะคะ ดกมากเลย ครั้งที่แล้วเก็บไว้ใส่ฟิตไว้สองตู้เย็น ยังกินไม่หมดเลยค่ะ นี่กำลังออกอีกแล้ว มันเบอรี่ มี มีด้วยกันสามต้นอยู่ข้างหลังนั่นเพิ่ง เพิ่งหมดรุ่นไปข้างหลังมองเห็นท้ายรถนู่นน่ะ ป้าไก่ชอบปลูกผักค่ะ ทดลองทำดูนู่นดูนี่ แต่ว่าที่บ้านมันไม่ค่อยอำนวยเนาะ เราอยู่ทาวน์เฮาส์ ดูปูเล่ ปูเล่ต้นใหญ่มาก สวยจัดจริงๆเลยค่ะ ปูเล่เขียว มีนวลขึ้นแบบ รักไม่อยากกินเลยอะค่ะ มะเขือเทศแคะค่ะ มะเขือเทศแคะก็มี มะเขือเทศแคะนี่เราซื้อมาจากเพจของน้องมิยากินะคะ ลูกเต็มเลยเห็นไหม นี่เป็นกระเทียม ต้นหอม ไฮไลท์ของเราคือชอบมะเขือเทศ ชอบเคล น่ากินมากๆเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือว่าเพื่อนๆชอบปลูกผักไว้ทานเองอ่ะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าไก่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าไก่วันหลังป้าไก่จะมาอัปโหลดให้ดูใหม่นะคะ ผักของป้าไก่สวยไหม แล้วก็มันเบอรี่สุกเต็มต้นเลย แต่ว่ามันยังไม่ค่อยแดง มันก็มองไม่ค่อยเห็น สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ